บุญต้อนรับปีใหม่ไทยกันนะคะ ไปเลยค่ะ เราก็เริ่มตั้งต้นจากจังหวัดนนท์นะคะ เราจะเดินทางไปที่จังหวัดอยุธยาค่ะ ตรงนี้ จี พี เอส ขึ้นว่าจะถึงในอีก ห้าสิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ ทั้งหมดเป็น หกสิบสาม กิโลนะคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะไปทำบุญกันนะทริปทำบุญของเรานะคะ ต้อนรับปีขานนะคะ วัดแรกก็มาถึงแล้วนะคะ วัดหน้าพระเมรุนะคะ วัดนี้นะคะมีประวัติที่ยาวนานนะคะ เป็นวัดเดียวในกรุงศรีอยุธยาเลยที่ไม่ถูกพม่าทำลายนะคะ และยังคงสถาปัตยกรรมนะคะ แบบอยุธยาตอนต้น เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมกันนะคะ ไปเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะนี่มีชุดถวายสังฆทานด้วย เมรุนะคะ เดี๋ยวจะพาไปไหว้องค์ อ่า หลวงพ่อด้านในนะคะ ตามมาค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในโบสถ์แล้วนะคะ จะเห็นว่ามีเสานะคะ อันนี้เป็นเสาโบราณเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยค่ะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะคะ ส่วนพระประธานเนี่ยในอุโบสถนะคะ จะเป็นสมัยปลายสมัยอยุธยานะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ หล่อด้วยทองสำริดนะคะ ทองเครื่องแบบกษัตริย์ตราธิราชนะคะ มีนามว่าพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถนะคะ จัดเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องนะคะ สมัยอยุธยาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มีปรากฏอยู่ในปัจจุบันเลยนะคะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วมาไหว้องค์หลวงพ่อนะคะ จะได้รับความอบอุ่นนะคะ ร่มเย็นนะคะ บารมีขององค์หลวงพ่อเนี่ยเป็นสีทองนะคะ สว่างกระจ่างมากเลยค่ะนะคะ ใครที่มีเคราะห์นะคะ รู้สึกโชคไม่ดี มาขอกับหลวงพ่อได้เลยนะคะ จะได้รับความสุขกลับไปแน่นอนค่ะ จะสังเกตได้เลยนะคะว่าองค์หลวงพ่อเนี่ยมีความสว่างมากเลยนะคะ บารมีของหลวงพ่อเนี่ยเจิดจ้าออกมาเลยนะคะ เวลาเราเข้านะคะ เราจะเข้าประตูทางด้านขวานะคะ แต่เดี๋ยวเราจะออกทางด้านซ้ายนะคะ เพราะว่าเวลาเข้ามาเนี่ยเป็นโบสถ์มหาอุดนะคะ จะให้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายนะคะ หลุดออกจากตัวเรานะคะ เราต้องเข้าอีกทางแล้วออกอีกทางหนึ่งนะคะ ตรงนี้ทางวัดมีมาตรการนะคะ ตรวจวัดอุณหภูมินะคะ ลงชื่อเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อยู่ห่างไกลกันนะคะ ปลอดภัยได้ค่ะ นี้ปุ้ยก็จะพาเดินออกแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ รู้สึกปลอดภัยโล่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปไหว้องค์หลวงพ่อขาวนะคะ ถัดจากโบสถ์ไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินไปวิหารหลวงพ่อขาวนะคะ แผนผังนะคะ แผนผังของวัดนะคะ เพื่อนๆเดินมาดูได้นะ ตรงนี้จะเป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนอีกหนึ่งจุดนะคะ เพื่อนๆสามารถมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระด้านในกันค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะมาไหว้พระคันธรราชสมัยธราวดีนะคะ อายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะคะ แห่งวัดหน้าพระเมรุนะคะ เพื่อนๆไม่ควรพลาดตรงจุดนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ สำหรับวัดหน้าพระเมรุราชิการามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามปุ้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ